สวัสดีครับ ผมชื่อนายพลาพล จันทะราชนะครับรหัสนักศึกษา B6415495 ครับ นำเสนอเรื่องการประเมินการลดก๊าซเรือนกระจก จากการกำจัด มูลฝอยชุมชนจากสถานประกอบการครับ ที่มาของปัญหานะครับ หลุมฝังกลบนะครับก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับ ซึ่งเป็นสาเหตุ ให้เกิดภาวะโลกร้อน มีงานวิจัยนะครับได้รายงานว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในส่วนของข้อมูล เพิ่มขึ้นร้อยละ 54 นะครับ จากปีคศ 1990 ถึง 2008 ครับ และในช่วง 50 ปีนะครับ ที่ผ่านมาครับอุณหภูมิของโลกนะครับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่ 0.128 องศาเซลเซียสครับ ประเด็นปัญหาที่สำคัญครับ จนกระทั่ง ล่าสุดนะครับ ปีคศ 2558 ครับ ได้มีการจัดประชุมของสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีเป้าหมายหลักนะครับ คือควบคุมอุณหภูมิของโลก ให้เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยต่ำกว่า เดิมครับ โดยมีเป้าหมายหลักคือควบคุม อุณหภูมิของโลกครับเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียส เหนือระดับก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมและเพิ่มศักยภาพในการปรับ ตัวการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมคาร์บอนต่ำนะครับ ที่ช่วย ต้านทานการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และจัดให้ลงทุนในทิศทางที่สอดคล้องกับ แนวทางคาร์บอนต่ำนะครับ ประเทศไทยนะครับจึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับร้อยละ 20 ถึง 25 นะครับ ภายใน ปีคศ 2030 นะครับ โดยการเลือกใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล โดยเปลี่ยนมาเป็น พลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยการเน้นการจัดการของ มูลฝอยตามหลัก ของ 3R นะครับ กล่าวคือครับมีการรณรงค์การคัดแยกขยะมูลฝอย ที่แหล่งกำเนิดนะครับ เพื่อนำข้อมูล นำกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถช่วยลด การส่งขยะมูลฝอยไปยัง ที่ฝังกลบนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และก่อให้เกิด ปัญหาภาวะโลกร้อนตามมาครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของวิธีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ในปัจจุบันนะครับของสถานประกอบการศึกษาได้แก่ สถานที่ศึกษา สถานศึกษา โรงแรม ซูเปอร์มาร์เก็ต และคอนโดมิเนียมครับ เพื่อประเมินก๊าซเรือนกระจกนะครับที่ลดลงจากการคัดแยกและจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ในอาคารสถานประกอบการศึกษาครับ แล้วก็เพื่อเสนอแนะแนวทางในการจัดการขยะมูลฝอย ที่เหมาะสมกับอาคารสถานประกอบการ ในกรณีศึกษานะครับ เพื่อช่วยลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่มีสาเหตุมาจากขยะมูลฝอยครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ งานวิจัยนี้นะครับ ได้ทำการศึกษา การปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับด้วยวิธีการจัดการขยะมูลฝอย โดยใช้เครื่องมือประเมินวัฏจักรชีวิตในการศึกษาสำหรับงานวิจัยนี้นะครับคือการศึกษาในประเทศจีนนะครับ ถึงประเทศจีนนะครับมีเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครับ แต่ขยะมูลฝอยส่วนใหญ่ร้อยละ70ถึง60ถึง70นะครับเป็นขยะมูลฝอยอินทรีย์ครับที่ย่อยสลายได้ การหาวิธีการจัดการที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการลดผลกระทบ ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมของขยะมูลฝอยครับและในส่วนงานวิจัยนี้นะครับได้การทำงานวิจัย การประเมิน 3 ด้านได้แก่เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและพลังงานของเทคโนโลยีครับ การเปลี่ยนมูลฝอยนะครับไปเป็นพลังงานนะครับ เพื่อหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการใช้ในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนครับ ในมาเลเซียเนี่ยครับโดยเขาใช้เทคโนโลยีนำมาประเมินเป็นงานวิจัยนี้ครับมี 4 ประเภทนะครับ คือ 1 การเผา 2 การย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน 3 การแปรสภาพเป็นก๊าซ 4 การนำก๊าซจากหลุมฝังกลบนะครับ กลับมาใช้ใหม่ครับและงานวิจัยสุดท้ายนะครับ คืองานวิจัยนี้นะครับ ได้ทำการวิจัยทำการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม โดยใช้การประเมินวัฏจักรของการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ของเมืองเมืองหนึ่งในประเทศสเปนนะครับ โดยมีการเปรียบเทียบ 2 ด้าน คือการนำพลังงาน และขยะมูลฝอยนะครับ กลับมาใช้ใหม่ เพื่อหาทางเลือกในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีความยั่งยืนครับ ส่วนวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ ขั้นตอนการดำเนินงานวิจัยครับ คือการคัดเลือกอาคารประกอบการที่เป็นตัวแทนกิจกรรมต่างๆ ที่ก่อให้เกิดขยะมูลฝอยครับ คือ 1 สถานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต คอนโดมิเนียม แล้วก็โรงแรมครับ ที่จะศึกษาการจัดการข้อมูลในปัจจุบันของสถานที่กรณีศึกษาครับ แล้วก็ต่อมาครับ คือกำหนดขอบเขตการศึกษา วิเคราะห์ข้อมูลองค์ประกอบทางกายภาพของขยะมูลฝอย เก็บรวบรวมข้อมูลในการใช้พลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิงฟอสซิลครับของวิธีการกำจัดขยะมูลฝอย เช่นการฝังกลบ การรีไซเคิล ผลิตแก๊สชีวภาพ ผลิตเชื้อเพลิงอัดแท่งครับ แล้วก็ต่อมาครับคือนำเสนอแนวทางการจัดการมูลฝอยที่แหล่งกำเนิดครับ เพื่อลดการปล่อยก๊าซครับ ต่อมาครับคือการประเมินการบริการของก๊าซเรือนกระจกครับ วิธีการจัดการขยะมูลฝอย ทั้งวิธีปัจจุบันและวิธีทางเลือกครับ ศึกษาต้นทุนต่อ 1 ตันนะครับ ก๊าซเรือนกระจกที่จะลดได้ครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ คือการเสนอแนะแนวทางการจัดการขยะมูลฝอยนะครับ ในอาคารสถานประกอบการ ที่มีความเหมาะสม ในด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐศาสตร์ครับ ส่วนต่อมานะครับคือผลการศึกษาและวิจารณ์ผลการศึกษานะครับ งานวิจัยนี้นะครับ ได้การไปประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จากการกำจัดขยะมูลฝอยในอาคารสถานประกอบการครับ เพื่อหาวิธีการจัดการขยะมูลฝอยที่เหมาะสม ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐศาสตร์ครับ ผลการศึกษาและวิจารณ์ผลการศึกษานะครับ นี่คือองค์ประกอบของซูเปอร์มาร์เก็ตครับ อันนี้คือการจัดการขยะมูลฝอย วิธีเลือกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ กรณีศึกษาโดยใช้วิธีการรีไซเคิล การผลิตก๊าซชีวภาพ และการผลิตเชื้อเพลิงมูลฝอยอัดแท่งครับ จะเป็นดังรูปเลยนะครับ นี่คือองค์ประกอบคอนโดมิเนียมครับ อันนี้คือแนวทางการจัดการมูลฝอยโดยใช้วิธีการรีไซเคิล ผลิตก๊าซชีวภาพ และผลิต RDF ครับ ของคอนโดมิเนียม ต่อมานะครับคือองค์ประกอบของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับ นี่คือการจัดการขยะมูลฝอยโดยใช้การรีไซเคิลผลิตก๊าซชีวภาพ และการฝังกลบของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์นะครับ จะเป็นดังรูปเลยนะครับ ต่อมาคือองค์ประกอบทางกายภาพของโรงแรมที่ศึกษานะครับ จะมีการจัดการนะครับ ขยะมูลฝอยครับ โดยใช้วิธีการรีไซเคิล การจัดการขยะมูลฝอยโดยวิธีการนี้นำเศษอาหารไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ และฝังกลบของโรงแรมครับ ต่อมานะครับคือ การสรุปผลการวิจัยครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หากขยะมูลฝอยนะครับ มีการคัดแยกที่แหล่งกำเนิด และถูกนำมาจัดการในแบบองค์รวมนะครับ มีการจัดการในรูปแบบต่อสถานที่ เพื่อไม่มีการนำขยะมูลฝอยแต่ละประเภทไปใช้ประโยชน์ใหม่อีกครั้งได้อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งสามารถช่วยลดปริมาณมูลฝอยที่ส่งไปยังฝังกลบได้ครับ นอกจากนี้นะครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการของขยะมูลฝอยครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ ที่ช่วยส่งเสริมในการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกครับ จากการจัดการขยะมูลฝอยตามความเหมาะสมนะครับ อีกทั้งนะครับยังสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการครับ เป็นการส่งเสริมการพัฒนาแบบยั่งยืน คือสิ่งแวดล้อม เศรษฐศาสตร์ และสังคมเติบโตไปด้วยกันครับ ส่วนของข้อเสนอแนะนะครับ สำหรับงานวิจัยนี้นะครับ เนื่องจากการขาดแคลนคณะทำงานในการวิเคราะห์องค์ประกอบมูลฝอยนะครับ มีสถานที่ที่วิเคราะห์หลายแห่งครับ จึงทำให้วิเคราะห์ได้เพียง 3 วันต่อสถานที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่สามารถเป็นตัวแทนสภาพมูลฝอยของทั้งปีได้ครับ ทั้งนี้นะครับจึงอยากเสนอแนะให้ ราคาค่าเก็บของขยะมูลฝอยครับ ให้คนเป็นการคิดต่ออัตราปริมาณมูลฝอยนะครับ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้หน่วยงานต่างๆ หรือตามครัวเรือนนะครับ อยากที่จะลดการทิ้งขยะมูลฝอยเพื่อไปฝังกลบครับ ขอบคุณครับ